มีคนถามเข้ามาว่าความแตกต่างระหว่าง好的กับ是的อยู่ตรงไหนใช้ยังไง วันนี้หงหล่าวซือมาไขปริศนาข้อนี้ให้ครับ ก่อนอื่น好的好的จะแปลว่าได้ โอเค ตกลง ตามนั้น it's okay ในภาษาอังกฤษ ใช้ในกรณีที่ว่า ใครบางคน เสนอความคิดเห็นบางอย่างกับเราเกี่ยวกับบางเรื่อง และเราก็เห็นด้วย เราคิดว่ามัน work มันโอเค และเราตกลง เราก็ใช้คำว่า好的ยกตัวอย่างเช่น พรุ่งนี้ 4 โมง ฉันจะมารับเธอ กับข้อเสนอนี้เราเห็นว่ายังไง ดีไม่ดี โอเคไม่โอเค say yes ไหม ถ้าเราคิดว่าโอเค เราก็บอกว่า好的ภาษาจีนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พรุ่งนี้ฉันจะมารับเธอตอน 4 โมง我明天4点来接你โอเคไหมล่ะเรา ถ้าเราโอเคเราบอกว่า好的หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เรื่องนี้พรุ่งนี้เราคุยกันใหม่ กับข้อเสนอนี้เราคิดว่าไงล่ะครับ เราโอเคไหมล่ะ กับการที่จะคุยใหม่พรุ่งนี้ ถ้าโอเคก็บอกเขาด้วย好的นะครับ ภาษาจีนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ这事我们明天再谈เราก็ตอบเขาว่า好的ส่วนคำว่า是的ใช้ในกรณีที่ว่า ฝ่ายตรงข้ามต้องการที่จะเช็คความถูกต้องกับเราว่าใช่หรือไม่ ถ้ามันใช่ ถ้ามันเป็นความจริง เราก็ตอบด้วยคำว่า是的ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย เขาเป็นน้องชายเธอเหรอ ถ้าคนคนนั้นเป็นน้องชายเราจริง เราก็บอกว่า ใช่ครับ เขาเป็นน้องชายผมครับ พูดว่า是的他是我弟弟หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เขาเดินเข้ามาหาเราครับ ในมือถือกระเป๋าตังค์ถามว่า เอ๊ะ อันนี้กระเป๋าตังค์ของคุณหรือเปล่า ถ้ามันใช่กระเป๋าตังค์เรา เราก็บอกว่าใช่ครับ ภาษาจีนจะเป็นอย่างนี้ครับ这是你的钱包吗ถ้ามันเป็นของเรา เราก็บอกว่า是的หรือเต็มรูปแบบ是的这是我的钱包ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับภาษาจีนอยากจะถาม สามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้ครับ